สวัสดีครับ ผมนัทครับ ชื่อเล่น ชื่อนัทชื่อจริงก็นัทธวัฒน์วรรณำตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ โรงแรม แกรนด์จอมเทียนพาเลซอยู่ที่พัทยาครับ นี่เป็นทริปแรกที่บริษัท รอยัลไลฟ์จัดให้สมาชิกและก็ครอบครัวของรอยัลไลฟ์ได้มาเที่ยวมากิน มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่หนึ่งคืนสองวันแบบฟรีๆแถมค่ารถเดินทางไปกลับด้วย ถ้าพี่ อยากรู้อยากสนใจว่ารอยัลไลฟ์คืออะไรก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับ การช้อปปิ้ง การกินการใช้ในชีวิตประจำวันจากที่เราเคย ตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันถูสบู่สระผมล้างจานซักผ้าถูถูบ้านไม่เคยมีรายได้แต่ที่นี่ รอยัลไลฟ์สามารถเปลี่ยนให้พี่ มีรายได้ เช่น อาบน้ำแปรงฟันถูสบู่พี่ก็มีรายได้เนาะก็เป็นทริปแรกผมรู้สึกว่าทริปนี้มันทำให้ผมได้สัมผัสได้ใกล้ชิดกับผู้บริหารแต่ละท่านท่านมีวิสัยทัศน์และก็แนวทางที่จะช่วยให้สมาชิกของรอยัลไลฟ์มีรอยยิ้มแล้วก็มีเอ่อความสุข ในอนาคตได้อิสระได้รอยยิ้มแล้วก็ได้ชีวิตที่ดีจากการ เป็นเจ้าของธุรกิจที่แน่นอน ฉะนั้นถ้า ทริปต่อๆไปมันจะมีอีกหลายๆคลิปทริปทริปต่อไปน่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวนั่งเรือ ชมแม่น้ำเจ้าพระยาดื่มด่ำกับธรรมชาติแล้วก็ดินเนอร์บนเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาประมาณวันที่สองเดือนเมษายนนะถ้าพี่อยากมีส่วนร่วมอยากมาเป็นสมาชิกอยากมาเป็นครอบครัวของรอยัลไลฟ์เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้ออาบน้ำแปรงฟันสระผมล้างจานซักผ้าก็ทำให้พี่มีรายได้แล้วพี่ รีบทักมาหาผมส่วนตัวโดยที่โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า สอง เก้า สาม หก เจ็ด หรือว่า ไอ ดี ไลน์ B O O N N U M สี่ สอง แปด เก้า หรือว่า ทักแชททาง Facebook ก็ได้เนาะฉะนั้นถ้าพี่อยากมาเป็นสมาชิก รอยัลไลฟ์อยากไปท่องเที่ยวอีกหลายๆทริปที่จะจัดขึ้นในประเทศและก็ต่างประเทศก็ติดตามแล้วก็มาขอรับข้อมูลของผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า สอง เก้า สาม หก เจ็ด หรือว่า ไอ ดี ไลน์ B O O N N U M สี่ สอง แปด เก้า ที่ผมจะเอาลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมครับรีบๆทักเข้ามาผมพร้อมที่จะจับมือแล้วก็ให้ แนวทางมากินมาจ่ายมาใช้มามีรายได้ที่รอยัลไลฟ์สวัสดีครับ ขอบคุณครับ